นินจาฮัตโตรินิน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 ไม่ใช่ละ <laughs> อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องสาวกโชงิทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับหมากรุกญี่ปุ่นโชงิ channel ของแอดมินแอนเดรีย ครับวันนี้ผมก็มีอีกเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะครับเป็นการแข่งโชงิรายการชินจินโอทัวร์นาเมนต์ประจำปี 2023 คู่ชิงชนะเลิศระหว่างทาคายุกิคุโรดะ 5 ดั้งกับชินิจิโร่ฮัตโตริ 5 ดั้ง และฮัตโตริตอนนี้ก็ขึ้น 6 ดั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รายการนี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ธรรมดาของแวดวงมืออาชีพนะครับไม่ใช่ชิงตำแหน่งใหญ่อะไร โดยรายการชินจินโอจะเป็นการแข่งแบบระบบน็อกเอาท์ครับแต่ในรอบชิงจะตัดสินกันที่2ใน3เกม ซึ่งเกมที่ผมเอามาให้รับชมก็เป็นเกมที่3นะครับเป็นเกมตัดสิน ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม คุโรดะจะได้เดินก่อนนะครับฮัตโตริจะได้เดินทีหลัง ครับหมากตาแรกเบี้ย76นะครับหมากตาที่2เบี้ย84ครับฮัตโตริเลือกที่จะเล่นอีบิชะนะครับเรืออยู่กับที่ หมากตาที่3คุโรดะเป็นเรือ78นะครับ เป็นซังเกนบิชะนะครับก็คือกลุ่มคนไทยเล่นโชงิเขาเรียกว่าเรือคลอง3นะครับถ้านับจากคอลัมน์ทางซ้ายนะครับ แต่ต่อไปเบี้ย85นะครับขึ้นเบี้ยสูงนะครับฮัตโตริ บังคับให้คุโรดะต้องคาคุ77นะครับป้องกันเอาไว้ครับแล้วก็เบี้ย34ครับเงิน68นะครับขึ้นมาช่วยผูก ขุน42ฮัตโตริขยับขุนนะครับ ทอง69ไป58ครับเบี้ย14ครับ เบี้ย16ต่างคนต่างขยับเบี้ยริมนะครับ เงิน62ขุน48คุโรดะขยับขุนบ้างแล้วนะครับขุน32ครับขุน38เบี้ย54ขุน28ทอง61ไป52ก็เป็นป้อมฟูนะนะครับป้อมรูปเรือ แต่ก็ต้องมาดูว่าจะแปลขบวนเป็นป้อมรูปอื่นหรือเปล่านะครับ เงิน38คุโรดะสร้างป้อมมิโนะแบบเต็มขั้นอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือ เงินกับทองเนี่ยจะมาสลับฟันปลาผูกกันเรียงรายกันแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเงิน53ครับ และคุโรดะก็เป็นฝ่ายเสนอแลกคาคุก่อนเลยครับแล้วครับขุนกินคืนนะครับ เงิน77เงิน32ฮัตโตริเลือกที่จะเป็น ป้อมฮิดาริมิโนะนะครับก็คือป้อมมิโนะทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เรือ58ขออภัยครับ เรือ88เบี้ย74เงิน66เบี้ย44เบี้ย75แล้วฮัตโตริไม่กินครับแต่เลือกที่จะเดินเรือมา84นะครับมาป้องกันไว้ คือจังหวะเนี้ยถ้า ฮัตโตริเอาเบี้ยกินตัดก่อนเนี่ยแล้ว เงินเนี่ยมันขึ้นมายืนตรง75ได้เนี่ยมันเท่ากับว่าคุโรดะเนี่ยจะได้ตัวมาช่วยเสริมทางบุกนะครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าคุโรดะเป็นฝ่ายเอาเบี้ยกินตัดก่อน ฮัตโตริก็เอาเรือกินเบี้ยคืนแล้วจะได้ทางบุกเห็นไหมครับ ถ้าคุโรดะเอาวางเบี้ยไล่นะครับเรือก็กลับไปที่เดิมครับก็ไม่มีอะไรแต่สังเกตว่าเบี้ยตำแหน่งเนี่ย มันมีแต่เงินเท่านั้นนะครับที่คอยคุ้มกันอยู่หมายความว่าไอ้เงินตัวนี้มันจะขยับไปไหนไม่ได้เลยเห็นไหมครับ ครับตาต่อไปครับคาคุวางคาคุ56นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบี้ย45นะครับโยนไปให้กินเลยนะครับ แล้วก็ตามนั้นครับของฟรีใครๆก็ชอบนะฮะ คาคุกินเบี้ย45นะครับ เงิน64คาคุกินเบี้ยอีกแล้วนะครับตรง34แล้วก็ ฮาโตริ เอาเบี้ยกินเบี้ยตรง75นะครับ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าเมื่อกี้คุโรดะขยับแต่คาคุ3ครั้งติดเลย นะครับ แล้วลองสังเกตดีๆว่าคาคุของคุโรดะเนี่ยกับขุนของฮัตโตริเนี่ยในแนวทะแยงมันอยู่คนละเลนกันครับหมายความว่าขุนเนี่ยมันจะไม่มีวันโดนคาคุรุกในแนวเฉียงระยะไกลได้แน่นอน เลยกล้าตัดสินใจปล่อยให้กินเบี้ยฟรีเพื่อเอาทีเดินนะครับ โอเคครับเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ เบี้ย46นะครับเปิดทางให้เผื่อให้คาคุได้มุดลงไปนะครับ ทอง43ครับไล่คาคุ ถอยคาคุมา25ครับวางคาคุ33ครับ แล้วก็วางเบี้ย72คาคุวิ่งไปกันตรง44นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเอาเรือ เดินมา74นะครับคอยจะกินเบี้ยตรงนี้นะครับแต่ก็ ไม่มีประโยชน์อยู่ดีครับเพราะว่าจะทำให้คุโรดะเนี่ยดึงคาคุกลับมาไล่ได้นะครับถ้าเกิดกินไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคุโรดะได้ทางบุกชัดเจนนะครับ เลยต้องเป็น เอาคาคุเดินไป44นะครับคอยป้องกันการเลื่อนยศเป็นโทะตรง71นะครับ ต่อไปครับ เรือ78คาคุ53มาช่วยเสริมแนวป้องกันเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ เบี้ย71ไปเลื่อนยศเป็นโทะนะครับแต่ว่าฮัตโตริยังไม่รีบกินครับเลือกที่จะดันเบี้ยขึ้นไป86ก่อนครับตามนั้นครับเบี้ยกินเบี้ยเรือกินเบี้ยครับคุโรดะวางเบี้ยป้องกันที่88ครับแล้วตาต่อไปก็ฮัตโตริค่อยถอยคาคุไปกินครับ จังหวะนี้คุโรดะก็ เอาเงินกินเบี้ยนะครับตรง75แล้วก็เงินกินเงินครับแล้วก็คุโรดะเอาเรือกินคืนนะครับ แล้วก็ วางเบี้ย73ปิดนะครับแล้วก็เอาม้าขึ้นตรง77นะครับ ตาต่อไป เงิน74วางเงินไล่เรือนะครับ ที่วางเงินตรงนี้มันมีเหตุผลอยู่นะครับ สมมุติว่าถ้าฮัตโตริเอาเรือไปกินเบี้ยเลยนะฮะ คุโรดะก็แก้ทางได้ครับโดยการเอาคาคุเนี่ยกินตัดทองตรงนี้ไปเลยครับ และจากนั้นเนี่ยก็ค่อย สไลด์เรือ ไปซ้ายช่องหนึ่งนะครับเข้าตาม้าผูกเนี่ยเป็นการเสนอแรกนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเรือตัวนี้มันจะเข้าไปกินม้าเพื่อเลื่อนยศแล้วก็ สามารถจับคาคุต่อได้เห็นไหมครับ ก็ต้องเอาริวกินแรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ทีนี้เราลองมาพิจารณาดูนะครับถ้าพูดถึงสักหมากเนี่ยทางฝั่งฮัตโตริมีเยอะกว่าครับเพราะว่าครอบครองหมากใหญ่ถึง3ตัวเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งคุโรดะได้เปรียบกว่าเยอะครับเพราะว่าป้อมฝั่งฮัตโตริเนี่ยเปิดด้วยคาคุกับทองก็ขาดด้วยครับ คุโรดะเนี่ยก็สามารถวางเรือเข้าไปปั่นป่วนได้สบายเลยครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ ฮัตโตริเนี่ยวางเงินตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกัน พิกัดตรง85ด้วยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเรือของคุโรดะก็สไลด์มาตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วคุโรดะก็วางเงิน87จับเรือบ้างนะครับต่างคนต่างจับไม่โกงอยู่แล้วแล้วก็ฮัตโตริถอยเรือไป82ครับ คุโรดะก็ถอยเรือบ้างครับถอยไป76ครับ คาคุ53ครับ วางเบี้ย72ครับ ฮัตโตริก็วางเบี้ย86นะครับจับเงินแล้วก็เดินเงินหลบ96ครับแล้วก็ เอาเรือมากินเบี้ยทีหลังนะครับตรงนี้ ต่อไปครับคาคุ47ครับ คาคุ64เรือ66เรือ82วางเบี้ย72แล้วก็ เอาเรือกินเบี้ยอีกทีนึงนะครับ คุโรดะโยนเบี้ยทิ้งรัวๆเลยนะครับเพื่อล่อให้เรือของทางฝั่งฮัตโตริเนี่ยไปยืนอยู่ในจุดที่ไม่ชอบสักเท่าไหร่ กับอีกเหตุผลก็คือคุโรดะเนี่ย ต้องการเอาทางด้วยครับพอเรือไม่ได้อยู่ตรงคอลัมน์ที่8ตรงนี้แล้วเนี่ยคุโรดะก็สามารถเอาเงิน ขึ้นมาเข้าตาม้าผูกเพื่อเป็นการแลกแล้วก็เป็นการเปิดทางให้คาคุเนี่ย เดินเข้าไปเลื่อนยศได้เห็นไหมครับ แต่จุดนี้ฮัตโตริก็มองออกครับไม่เลือกที่จะกินเงินนะครับ แต่เลือกที่จะเดินเงินขึ้นมาตรงๆนะครับจับเรือนะครับปล่อยให้เงินตัวนี้มันไม่มีประโยชน์ต่อไปนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ตามนั้นครับคุโรดะอย่างน้อยก็ได้ทางไปเลื่อนยศแล้วนะครับเป็นอุมะนะครับแล้วก็ฮัตโตริเรือ62หลบนะครับ แล้วตาต่อไปคุโรดะตัดสินใจเอาเรือไปกินตัดแลกคาคุเลยนะครับแล้วก็ตามนั้นครับเงินกินคืนครับ แล้วก็วางคาคุ82นะครับ วางเรือ89ครับ คาคุกินหอกมุมกระดาน91เป็นอุมะครับ แล้วก็กินเหมือนกันครับเรือกินแล้วก็เป็น เลื่อนยศเป็นริวนะครับ แล้วก็นะกวาดล้างมาเรื่อยๆครับเอาอุมะกินม้า81แล้วก็วางหอก33วางหอก59ไอตาเนี้ยผมงงมากเลยว่าทำไมรีบเอาหอกมาปิด คือพอดูทรงฮัตโตริก็ยังทำอะไรไม่ได้นะแทนที่จะเก็บหอกเอาไว้ก่อน ถ้าเป็นผมผมว่า เป็นผมเรียงม้าขึ้นมาตรงนี้ผมน่าจะดีกว่านะเนี่ยจะได้เข้ามาบุกด้วย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ครับโอเคครับเรามารับชมกันต่อนะครับ ครับริวกินเบี้ย88นะครับ อุมะ83เดินไปตรง72นะครับ ฮัตโตริมองว่าเรือตัวนี้ถ้ายังอยู่บริเวณนี้ต่อไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะตกเป็นเป้าให้คุโรดะได้เดินไล่เบียดไปตลอดครับเลยตัดสินใจเอาเรือกินตัดอุมะไปเลยครับ ตามนั้นครับอุมะก็กินเรือ ก็เบี้ยไปหงายเป็นโทที่87นะครับ อุมะกินเบี้ย63ครับ แล้วก็โทกินม้า77นะครับ อุมะกินเงิน64แล้วก็ไหลโทไปจับทองจับหอกนะครับ วางเรือ71ครับ โทกินทอง58นะครับ แล้วก็วางเงิน31แล้วฮัตโตริ เดินขุนหลบที่12จังหวะนี้ ถ้าเกิดเอาทองกินขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับ และตาต่อไปคุโรดะสามารถเอาอุมะไปกินได้ครับและทีเนี้ยเราจะเห็นว่าขุนเนี่ยมันหนีขึ้นไม่ได้เห็นไหม ก็ต้องสลับ สไลด์หลบ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ถ้าฮัตโตริกระหน่ำบุกตรงนี้ ผมลองแกะอย่างละเอียดดูแล้วนะครับยังไงมันก็ยังไม่จนครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง กันครับอาจจะวางสมมุติว่าวางทองกันนะครับ ตาต่อไปก็เล่นได้อยู่ดีๆครับถ้าเกิดวางม้าตรงนี้ นะครับถ้ากินขึ้นมานี่จนเลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่กินม้า แล้วเลือกที่จะหลบขุนแทนนะครับ ก็ ไม่รอดอยู่ดีครับนี่ครับเอาอุมะกินไปเลยครับ ถ้าขุนกิน เอาเรือกินนะตรงนี้ถ้ากินก็จนตรงนี้เห็นไหมครับ หรือถ้าเกิดหนีขึ้นล่ะ ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เนี่ยครับต่อให้วางอะไรกันก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะตาม้ามันก็คอยคุมอยู่ด้วยนะถ้าหนีขึ้นนะครับก็สามารถวาง ทอง25ได้นะครับเส้นไปตัวหนึ่งก่อนนะครับเพื่อ ทำการซื้อเมะนะครับลูกจน จะมาจบแบบนี้เห็นไหมครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ฮัตโตริ บังคับต้องสไลด์ขุนหลบไปตรง12นะครับห้ามกินเด็ดขาดเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับตาต่อไป คุโรดะก็เห็นแล้วนะครับว่า ตาบุก หยุดชะงักไปชั่วขณะแล้วนะครับเลยตัดสินใจต้องเปลี่ยนมาเอาหอกกินโทะตรงนี้นะครับ ตาต่อไปวางเบี้ย48นะครับจี้ทองนะครับและทองสไลด์หลบไป39ตรงนี้ ถ้าเกิดกินเนี่ย ก็วางเบี้ยจี้ ได้ต่อไปเรื่อยๆครับและตาต่อไปก็จะ วางม้าจับเงินนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ก็เลยต้องตัดใจครับยอมทิ้งหอกไปแล้วก็สไลด์ทองไปประชิดขุนดีกว่าครับผมเพื่อความปลอดภัย ครับตามนั้นครับริวกินหอกตรง58นะครับ วางม้า25นะครับเป็นการป้องกันไม่ให้ขุนของฮัตโตริหนีขึ้นนะครับ แล้วก็ ฮัตโตริตัดสินใจเอาหอก กินเบี้ยเลยนะครับตรง37นะแล้วก็เลื่อนยศเป็นนาริเคียวนะครับและได้ลูกขุนด้วยนะครับ และตาต่อไปคุโรดะเอาขุนกินนะครับ สาเหตุที่ต้องบังคับเอาขุนกินเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเอาเงินกินขึ้นมาเนี่ยตาต่อไปฮัตโตริก็สามารถเดินเบี้ยเนี่ยเปิดลุกแล้วก็ได้หงายเป็นโทะแล้วก็จับทองด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเอาม้ากินขึ้นมาล่ะ ม้ากินนี่แย่แน่นอนครับเพราะว่าตาต่อไปฮัตโตริสามารถวางม้าลุกตรงนี้ได้เห็นไหมครับและตาต่อไปเนี่ยสมมุติถ้าขุนหนีไป หนีมา29นะสมมุตินะครับตาต่อไปก็เล่นตานี้ได้ครับ เนี่ยไม่ว่าจะเอาทองหรือเงินกินก็แล้วแต่เนี่ย สมมุติเอาเงินกินเนี่ยก็สามารถวางทองเนี่ยลุกจนตรงนี้ได้อยู่ดี นะครับ หรือถ้าเอาทองกินเนี่ยก็ นั่นแหละครับก็เหมือนเดิมครับเอาทองมาวาง ลุกจนครับ หรือถ้าเกิดขุนมันหนีไปตรงนี้ล่ะ มันก็ไม่ดีอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ซื้อเมะซะทีเดียวครับแต่ตาต่อไปเนี่ย ฮัตโตริสามารถเล่นตานี้ได้ครับวางคาคุ35นะครับก็คือ ขู่จับเรือด้วยแล้วก็ขู่ ซื้อเมะตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติ คุโรดะมองไม่ออกนะครับเอาเรือไปกินทองตรงนี้นะครับตาต่อไปก็นะครับวางทอง17ครับขุนหนี29ครับแล้วก็วางหอก28บังคับทองกินครับ แล้วก็จะมาลุกจนแบบนี้เห็นไหมครับ ครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่คุโรดะเนี่ยเอาขุนกินนะครับ ตาต่อไปครับ ริวกินเบี้ย57รุกนะครับ คุโรดะวางหอกปิดตรง47นะครับ แล้วก็วางคาคุ44ตรงนี้ก็เป็นการป้องกันนะครับเพราะว่า ในตาต่อไปเนี่ยคุโรดะก็เตรียมเอาเรือเนี่ยไปกินทองตรงนี้นะครับแล้วก็วางทองเนี่ยมาลุกจนตรงนี้ นะก็เลยรีบวางคาคุกันก่อนเลยครับช่วยป้องกันตรงพิกัด22นะครับ โอเคครับถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ คุโรดะก็เลือกที่จะกินทองอยู่ดีครับแล้วก็เลื่อนยศเป็นริวแล้วก็เงินกินคืนครับ แล้วก็วางเบี้ย36นะครับปิดไว้ก่อนนะครับเผื่อ กันฮัตโตริวางเบี้ยมาบุกตรงหัวขุนนะครับ ก็ ฮัตโตริวางทอง32นะครับ เสริมแนวป้องกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดินเบี้ย15นะครับ ตรงพิกัด25มันจะดีมากๆเลยถ้า ม้า ตรงนี้มันเป็นม้าของฮัตโตรินะครับถูกไหมเพราะจะได้ลุกต่อเนื่อง ก็เลยวางม้า33ไปเลยครับ ตามนั้นครับ ม้ากิน แล้วก็ม้าของฮัตโตริกินคืนนะครับ เดินเบี้ย 4-5 ไล่คาคุนะครับ แล้วก็ฮัตโตริ คาคุ 55 ฟอกนะครับ ก็เป็นการบังคับให้คุโรดะต้องเอาอุมะกินแรกนะครับ แล้วก็เอาริวถอยไปกินครับ แล้วก็เบี้ย 44 นะครับจี้หน้าทอง แล้วฮัตโตริ วางหอก 17 ครับ แล้วก็ตาต่อไปคุโรดะเอาม้ากินนะครับ สาเหตุที่วางหอกตรงบริเวณนี้นะฮะ ก่อนที่จะวางหอกแต้มนี้ผมอยากให้ทุกคนสังเกตอะไรบางอย่าง เราจะเห็นว่าถ้าเกิด ขุนของคุโรดะถูกโจมตีเนี่ยขุนมันสามารถวิ่งหลบหลีกได้รอบเลยเห็นไหมครับ วางหอกจังหวะเนี้ย ถ้าเกิดเอาม้าหรือหอกกิน แต่ควรจะเป็นม้าครับเพราะว่ามันจะได้ครอบคลุมแนวป้องกันได้กว้างกว่า นะแต่ทีนี้ทุกคนจะเห็นอย่างหนึ่งว่าตาหนีขุนมันน้อยลงครับ ถ้าจะเดินขึ้น ก็หนีลงไม่ได้ ถ้าจะเดินลงมันก็หนีขึ้นไม่ได้ พูดง่ายๆมันก็เป็นทางที่ถูกปิดตายดีๆนั่นแหละครับ แต่ถ้าสมมุติไม่ทำอะไรกับมันสักอย่างนะฮะเกิดสมมุติว่าปล่อยตรงนี้ไปนะครับแล้วเอาเบี้ยเนี่ยมากินทองตรงนี้ แบบนี้ก็ซื้อเมะเลยนะฮะ โดยการเนี่ยเดินม้ามา 2-5 ครับแล้วก็มีอยู่3ทางเลือกนะครับขุน ถ้าขุนหนีขึ้น ยังดีกว่าถ้าขุนหนีลงนะครับก็วางม้า ลุกจนแต้มนี้ได้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดขุนหนีลงไปกินเบี้ยตรงนี้ก็จนครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดหนีขึ้นล่ะ หนีขึ้นมาตรงนี้ล่ะ ก็จนอยู่ดีครับยังไงก็ไม่รอดครับ มันจะมาจบแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ ควรจะกินตัดครับเพื่อให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ทองถอยไปกินเงินนะครับ 31 แล้วก็วางหอก 35 วางหอกตรงนี้ก็เป็นการบล็อกนะครับปิดไม่ให้ริวตัวเนี้ย มันเข้ามาบุก ทางบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็ เดินม้ามา 4-5 นะครับแล้วก็รุก แล้วขุนหนีไป 2-6 นะครับ แล้วก็วางม้า 3-4 รุกต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วหอกกินม้านะครับ แล้วก็ไหลทองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเตรียมมาบุกต่อเนื่องนะครับ วางทองกันตรง 2-5 นะครับ ตาต่อไปฮัตโตริวางหอก 2-4 นะครับและทองจะกินทองไม่ได้ด้วยเห็นไหมครับ ตาต่อไป คุโรดะวางคาคุ 4-3 นะครับเป็นการ ช่วยป้องกันในแนวทะแยง นะครับแล้วก็วางเงิน 3-5 ลุกนะครับเส้นทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ตามนั้นครับเบี้ยกินเงิน ตาต่อไปฮัตโตริ วางรุกนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับฮัตโตริ คุโรดะวางม้าปิดนะครับ แล้วก็ทองกินเบี้ยเลยครับ ทองกินเบี้ยแล้วก็ขุนหนีไป 1-6 แต่ถ้าจังหวะนี้เอาขุนกินนะฮะ สมมุติว่าขุนกินขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จนครับตาต่อไปก็เอาม้าออก นะครับเปิดทางให้ริวได้ลุกนะครับ ขุนหนีขึ้น ปึ๊บ แบบนี้ จะมาจบแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ คุณเลยต้องหนีมาริมกระดานนี้แทนครับ ทำการบุกต่อเนื่องนะครับเรือกิน แล้วก็ วางม้าปิดครับ แล้วก็เดินหอก กิน ทองนะครับตรง25อาจจะไม่ได้ลุกต่อเนื่องนะครับแต่ตรงนี้ก็ อันตรายครับถึงขั้นแพ้แล้วแหละครับแล้วก็เอาม้ากินหอกนะครับแล้วก็วางม้า24ลุกนะครับ คุณหนีไป17ครับ และทองกินม้า26ตานี้ คุโรดะก็มองเห็นแล้วนะครับว่าจะโดนซึเมะแน่นอนก็เลยตัดสินใจขอยอมแพ้ไปครับ ตรงนี้ถ้าเรามาแกะละเอียดนะครับแกะแบบละเอียดก็สมมุติถ้าเอาเบี้ยกินทองนะครับและตาต่อไปก็สามารถวางทอง16ได้ครับลุก ขุนหนีไป18นะครับวางคาคุ27ลุกนะครับ เงินกินครับ ทองกินขุนกินแล้วก็เดินเรือไปหงายเป็นริวตรง37นะครับ แล้วก็ขุน18แล้วก็วางเงิน27ลุกนะฮะ ขุนหนีขึ้น นะครับจะมาจบแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ หรือจะวางเงิน17ก็มีค่าเท่ากันนะครับ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ ก็ต้องเดินม้าครับเดินม้ามา37แล้วไม่ต้องเลื่อนยศนะครับเพื่อที่จะเอาตาม้าเนี่ยล้วงเข้าไปถึงขุนด้วยครับ และถ้าเกิดว่าขุน หนีหลบเฉยๆล่ะโดยที่ไม่ต้องเอาเบี้ยกินทองสมมุติว่าหนีไป28นะครับ คือไม่ว่ายังไงมันก็จนอยู่ดีครับ ตาต่อไปก็ วางม้าไม่ใช่เดินม้าไป37นะครับเลื่อนยศ ลุกด้วยนะครับ ขุนถอยครับ แล้วกินเงินนะครับทองกินแล้วก็เรือฟาดไปเลยครับ ขุนกิน วางเงิน37ลุกนะครับ ขุนหนี29แล้วก็วางทองตรง28เห็นไหมครับ และถ้าเกิดว่าขุนมันหนีไปตรง นี้ล่ะ ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เรือก็กินเงินไปเลยครับ ทองกินวางเงิน17นะครับ ขุนหนีไป29ม้า37แล้วไม่ต้องเลื่อนยศนะครับ แล้วก็สไลด์ขุนไปข้างๆหลบแบบนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีครับตาต่อไปก็จะวางทองหรือว่าจะ เดินเบี้ยไปหงายเป็นโทะแล้วก็ลุกจนด้วยเห็นไหมครับ หรือถ้าจะให้กินม้าตรงนี้นะฮะมันก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เห็นไหมครับ ครับเกมนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะของฮัตโตรินะครับ การแข่งขันโชงิรายการชินจินโอทัวร์นาเมนต์ประจำปี 2023 ชินิจิโร่ฮัตโตริได้แชมป์ไปครองครับ ส่วนทาคายุกิคุโรดะได้รองแชมป์ โอเคครับ เหมือนเดิม ผมจะรีให้ดูอีกรอบเผื่อมีใครอยากไปแกะเพิ่มนะครับ ชินิจิโร่ฮัตโตริ เป็นโปรที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรขนาดนั้นครับ แต่ในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นการตั้งรับแล้วค่อยสวนกลับแบบรุนแรงแบบม้วนเดียวจบเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การศึกษาด้วยเหมือนกันครับ แต่เกมนี้โปรฮัตโตริก็เล่นอีบิชะนะ เรืออยู่กับที่แท้ๆเลย แทนที่จะเป็นฝ่ายบุกนะ เพราะอีบิชะจะเน้นบุกไวครับ แต่อันนี้โปรฮัตโตริเป็นเปิดเกมด้วยอีบิชะแต่เล่นเกมรับครับ ส่วนโปรคุโรดะ เปิดเกมด้วยฟูริบิชะแต่เป็นฝ่ายบุกซะงั้นครับ เนี่ยจังหวะนี้ผมงงมากเลยอ่ะ คือ หมากทางฝั่งคุโรดะก็ยังไม่ได้ถึงคราวคอขาดบาดตายขนาดนั้นนะ แต่ทำไมถึงรีบวางหอกปิดก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ผมซีเรียสมากเลยนะ ผมถึงกับ แอบใช้ engine ช่วยวิเคราะห์เลยนะ จากที่หมากทางฝั่ง ของคุโรดะได้เปรียบอยู่ดีๆเนี่ย พอวางหอกปิดปุ๊บ กลายเป็นติดลบเลยครับ ก็คือกลายเป็นเสียเปรียบนั่นแหละ ก็ถ้าใครพอจะอธิบายให้ผมฟังได้ ผมก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับ อ่ะ โอเค หมดแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ